ขึ้นสูงสูงลงซาตกใกล้ๆได้หลายๆทีมงานกาญจนเพชรจากบ้านชาติเจริญอำเภอพนมไพร ขอทีมงานจงโชคดี
3 2 1 ไป
แบบไหน เห็นซ้ำกัน
มาคักแล้วไปเห็นคอมเมนต์เนาะ
ไปได้เฉย
กาญจนเพชรนะครับบนฟ้า
ปลายทางเป็นจังไดครับ เอาว่าความเขาฟัง มีอาการ ก่อนจะเขามีอาการ เอาหลังเมฆนะครับมีจะลั่น ตื่นเสียง
บ่เห็นคอมเมนต์นะครับ โอ้ขึ้นเขาเมฆไปเมื่อกี้นี่ บนไหล เบิ่งสภาพอากาศนะครับตอนนี้เริ่มเย็นแล้ว เมื่อกี้ฮ้อนเอ้า ตอนนี้เริ่มเย็นมาทางที่แล้ว
ร้อยผ่านไป แนมไปจ้องไป
ขึ้นสูงอยู่
เห็นซ้ำกัน คนที่ข้างแล้วคงไก่นะครับ ไก่
กาญจนเพชรนะครับบนฟ้า บอกไดนาโมบังก่อนหน้านี้ได้380นะครับ
แนมไปจ้องไป 180ผ่านไป
180แล้ว กาญจนเพชรโอ้ฟ้าห้องครึม
หาหินก่อนว่าจะได้บาท
นี่สภาพอากาศ
เบื้องต้นก็ต้องหาให้เห็นก่อน210คะแนนแล้วนะครับยังบ่เจอเด้อ
กาญจนเพชรนะครับยังบ่ได้ผุดนี่บ่ได้โพนะครับ เมฆต่ำ
ตามเป้าเราเห็นก่อน ให้ดำเบิ่งน้ำเบิ่งเด้อ ออกมาแล้วนะครับ
ผมไม่อยากเสร็จแล้ว
โยกเบาเบาลงเบาเบา ใส่ค้อนมองดำดำย่อยๆเลยท่านเด้อ คอยโยกคอยหมุนตีมันจิบแคบ
บั้งไฟบ้านข่อยเป็นจังซี่ตัว
เหลื่อมฟ้าฟ้าที่นั่น เดี๋ยวมันจะมีกลุ่มเท่าๆมันบังหน่อยหนึ่งเด้อเดี๋ยวมันออกดอกนะครับออกมาแล้วนะครับ เกี่ยวบังเกี่ยวโพนะครับ สุดยอดสุดยอด
กาญจนเพชร
หลังจากออกจากเมฆมานี่หลับข้านมนะครับ
แสดงว่าดูนมครับ
พี่น้องมันกุ้งขาวหน่อยๆนะครับ
แสดงว่าดูนมครับหลับขานม
หลับข้านม เลขมันเตี้ย เวลาในตอนนี้300ผ่านไป
300แล้ว กาญจนเพชร
ยังได้ลุ้นอึ่งอยู่นะ เบิ่งนะครับ จัก โอ้ถึงบ่ถึงบ่ถึงแล้วมั้งเนาะ เบิ่งกันไปครับ ติดเต้นบ่ทั้งหมด ก็เห็นอยู่ว่ามันติดเต้นบ่เป็นสมานังซี่ตอดปอดที่ดีไหมล่ะ
ต้อง MickSuriya ครับ
ยับเอาบนตัว30ผ่านไป
ใส่ละ สี่
คอยโยกคอยหมุนตีเป็นวงแคบๆเบาๆในป่าขาวบนป่าเท่าครับ หางเอ็นเอเพลงนะ
สี่ไปประมาณนี้นะ
หลุดจากขาวนวลมันที่เป็นป่าเท่าๆครับ เกิดมันสีเหลืองผ้าผ้ามาหาดอก สวยงาม แน่นอนมากๆ60ผ่าน
360 โอ้ นี่เด้
น้อยๆ มากเป็นฝ่ามือนะครับ
เพิ่งวิดปลายไม้เมื่อกี้นี่นะครับ
ทำเวลาครับ ตามลงมา
เห็นแวบเดียว ปลายไม้
เก่งสลับบั้งแรก 375